สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับป้าแว่นอีกครั้งนะคะ ในการพยากรณ์ดวง สิบสอง ราศีประจำสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กันยายน มาดูกันว่า ความรักและการเงินของแต่ละราศีจะเป็นยังไงบ้างในช่วงสัปดาห์นี้ ราศีเมษ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนคุยใหม่ๆ ผ่านการงานหรือโลกออนไลน์ แต่ยังไม่ชัดเจนมาก คนมีคู่ระวังการพูดจาแรงๆ จนทำให้บาดหมางกันเล็กๆ น้อยๆ การเงิน รายรับเข้ามา แต่รายจ่ายก็เยอะต้องจัดสมดุลการใช้เงินให้ดี ราศีพฤษภ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน ความรัก คนโสดมีเสน่ห์มากช่วงนี้ มีคนเข้ามาชอบ แต่ป้าอยากเตือนให้เลือกดีๆ ไม่ใช่ทุกคนจะจริงใจ คนมีคู่ ความสัมพันธ์อบอุ่น มีโอกาสพูดคุยวางแผนเรื่องอนาคตร่วมกัน การเงิน การลงทุนหรือการค้าขาย มีเกณฑ์กำไรดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญา ราศีเมถุน สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ความรัก คนโสดเจอคุณคุยคุยหยอดหยอดยังไม่จริงจัง ระวังเจอคนเจ้าชู้ คนมีคู่ ระวังคำพูดประชดประชันทำให้เข้าใจกันผิด การเงินมีเกณฑ์ได้รายได้พิเศษจากงานเสริม แต่ก็จะหมดไปกับเรื่องครอบครัว ราศีกรกฎ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ความรัก คนโสดอาจมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาทำให้หัวใจพองโต คนมีคู่ ช่วงนี้ความสัมพันธ์หวานชื่น แต่อาจต้องใส่ใจสุขภาพของกันและกันมากขึ้น การเงิน การเงินเริ่มดีขึ้น มีเกณฑ์ได้เงินก้อน หรือมีคนช่วยเหลือเรื่องเงิน ราศีสิงห์ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ความรัก คนโสดอาจยังวนเวียนกับรักเก่า หรือยังตัดใจไม่ได้ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ลงตัว มีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือพักผ่อนร่วมกัน การเงิน มีโชคลาภเล็กๆ จากการเสี่ยงโชค แต่ต้องระวังรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ราศีกัน สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ความรัก คนโสดจะได้เจอคนถูกใจจากงานหรือการเรียน คนมีคู่ ความสัมพันธ์ดีขึ้นหลังจากผ่านช่วงที่ไม่เข้าใจกัน การเงิน การเงินมั่นคงขึ้น มีเกณฑ์ได้ของขวัญหรือโบนัสเล็กๆน้อยๆ ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤษภาคม ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนใหม่ๆ แต่ยังไม่ใช่รักจริง ต้องใช้เวลา คนมีคู่ต้องระวังเรื่องคำพูดที่ทำให้เสียใจง่ายๆ การเงิน การเงินหมุนเวียนได้ดี แต่ก็มีเกณฑ์จ่ายออกเยอะ โดยเฉพาะเรื่องในบ้าน ราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาจีบ แต่บางทีเจอแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังมั่นคง แต่ต้องระวังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง การเงิน มีรายได้เข้ามาจากงานหลัก แต่ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินไป ราศีธนู สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ความรัก คนโสดเจอรักแบบไม่คาดคิด คนมีคู่จะได้ปรับความเข้าใจและพูดคุยกันมากขึ้น การเงินมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายจิปาถะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ราศีมังกร สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอคนจากต่างถิ่น ต่างภาษา หรือผ่านโซเชียล คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคง แต่ต้องระวังเรื่องความหึงหวง การเงิน มีเกณฑ์ได้โชคจากงาน แต่ก็จะต้องแบ่งจ่ายหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายเก่าๆ ราศีกุม สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ความรัก คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นใหม่กับใครบางคน คนมีคู่ ช่วงนี้ต้องให้เวลากันมากขึ้น ไม่อย่างนั้นจะรู้สึกห่างเหิน การเงิน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากความพยายามเก่าๆ หรือโครงการที่ทำมานาน ราศีมีน สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ความรัก คนโสดมีเสน่ห์มาก แต่ก็ยังเลือกไม่ได้ คนมีคู่ ความรักราบรื่น มีโอกาสได้ของขวัญจากคนรัก การเงิน มีโชคจากคนใกล้ตัว อาจได้เงินพิเศษจากครอบครัวหรือผู้ใหญ่ สรุปภาพรวม สัปดาห์นี้หลายราศีจะมีทั้งรายได้ใหม่ และโอกาสในเรื่องความรัก แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้คำพูด และการใช้เงินเกินตัวนะคะ